โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็สวัสดีสวีดัตทุกท่านกันด้วยนะท่านผู้ชมมาท่านผู้ชมง่ายๆเลยท่านผู้ชมวันนี้ Mahjong Ways Legend ท่านผู้ชม แบบรีบๆ auto ทุกอย่างเลยท่านผู้ชมหมุนมือ ทุน 3,000 บาทนะท่านผู้ชมแอดมาแบบรีบๆหน่อยๆนะก็ขอโทษด้วยนะครับสำหรับใครที่แอด อยากเล่นไวๆนะท่านผู้ชมก็สำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้ใหม่ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดกันด้วยเด้อโอเค มา หมุนติ้วๆไปเลย มาท่านผู้ชมซื้อไปเลยแล้วกัน bet 4ท่านผู้ชมโอเค ดอกแรกขอเอาเป็น83ไปก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชมไอ้8คูณ3เริ่มที่คูณ3โอเคท่านผู้ชม หมุนไป big win ดอกแรกท่านผู้ชมซื้อไป300จะได้สักกี่บาทนะท่านผู้ชมก็มาลุ้นกันเลย โอเคไหลต่อเดี๋ยว อยากให้คูณ12ไหล อะไรแบบสุดมากเลยอะ แต่มันไม่ไหลมันไหลเบามาก โอเค อุ๊ยเต็มหน้าท่านผู้ชมแต่คูณน้อยไปหน่อย ขาดทุนว่ะท่านผู้ชม โอเคเลยนะ169ซ้ำดอกที่2ไปท่านผู้ชม อย่าไปเครียดอย่าไปซีเรียสท่านผู้ชม นั่นไง ได้5 2หมุน ดอกนี้ไม่น่ามีกำไรกดไปเลยแล้วกัน อุ้ยใครบอกท่านผู้ชมอุ้ยดอกนี้ ทานตะวันเต็มจอ comeback ว่ะ เอ้าพอคูณ2แล้วมันมีแบบนี้ด้วยเหรอ นึกว่าจะไม่มีโอกาสพลิกเนาะ แต่มันยังมีหน้าแพงให้อยู่ ดอกสุดท้าย ได้น้อยๆก็ถือว่าได้ท่านผู้ชม ไหลคูณ6ไป โอเคท่านผู้ชมได้มา328เดี๋ยวย้ำอีกรอบเลย ล้างหน้าก่อน โอเคท่านผู้ชม หมุนติ้วๆไป โอเค5หมุนคูณ4ท่านผู้ชม โอเค มาเพื่อน ขาดทุนยับอีกละดอกนี้นะผู้ชม ซื้อมาอย่างโหดอะ Mahjong Legend สู้หน่อย 5 รอบหมุนคูณ4ดูดิว่ากำไรจะมาหรือเปล่านะ อุ้ยดอกนี้แรง แรงแรงไปอีกท่านผู้ชม กำไรมาละตึงเปรี้ย น่าจะ comeback อยู่ที่ 3,000 อีกรอบหนึ่งท่านผู้ชม มา โอ้โห ขีด5ไม่ได้ใช้ ไม่หวาน โอเค ดังนี้กำไรนะ free game นี้นะท่านผู้ชม free game นี้มากำไร โอเค 3,900 สอง อุ้ย เหลือ 2,900 ท่านผู้ชม ไม่ไหวอ่ะ มา ก็สำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้ใหม่ของแอดก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดพีกันด้วยนะครับผมก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ส่วนใครที่อยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับผม เดี๋ยวแอดจัดให้นะผู้ชม มาซื้ออีกรอบเลย bet 6ดูดิว่าวันนี้มันจะลั่นหรือว่ามันจะเจ็บเรา ถ้ามันจะแจกยังไงมันก็แจกนะท่านผู้ชมมาลองหมุน วันนี้มาแต่หมุนน้อยอ่ะ หมุน12ไม่เข้าเลยท่านผู้ชม 12 หมุนคูณ4อ่ะ อยากได้มากๆ แต่มันไม่ให้อ่ะ โอเค เต็มหน้า ฟรีในฟรีต้องเข้า อุ้ย เสียดายคูณเบาไปหน่อย โอเค big win ไป โอเค ทานตะวันมาเพื่อน ใจยังเบาอยู่นะ โอเค โอเคท่านผู้ชม โอเค ขาดทุนยับยับอีกละ โอ้โห มาย้ำกับมันทุกรอบก็เจ็บทุกรอบอ่ะท่านผู้ชม มา แต่เราจะไม่ให้มันต่ำกว่า 2,000 แน่นอนนะท่านผู้ชม เพราะเราต้องเปลี่ยนเกมอีกนะ โอเค อุ้ยไหลเบาจัง อีก5รอบหมุนเพื่อน อุ้ย2ขีดไม่มาได้ยังไง ขาดแค่ช่อง2เองอะ โอเคเพื่อน อุ้ยดอกนี้ แต่จ่ายเบา บิ๊กวิน โอเค ไหล ขีด2 เต็มหน้าไปดี ต้องแบบนี้ comeback กลับมานะคุณผู้ชม โอเค ไหล อุ้ย กินเต็มหน้าเลยเหรอ อีก200นะคุณผู้ชม อุ้ย ฟรีในฟรี เอ้ย ฟรีในฟรี ไม่จบ รอลั่นไปดิ เดี๋ยวหาว่าหนาว โอเค อุ้ย หน้าแดงเข้าว่ะ โอเคเลย พอได้ลอก พอได้เลิกท่านผู้ชม โอเค โอเคท่านผู้ชม ได้มา 3,300 นะ หวานหวานเลย โอเคท่านผู้ชม